สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่นะคะ หายไปนานเลยจริงๆ อันนี้ขอยอมรับ ก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ที่หายไปเนี่ยไม่ได้ว่าหายไปรับหายไปเลยนะ มีเอ่อไม่กี่วันเนี้ยค่ะ แอดมินได้เดินอยู่ในงาน Money Expo งานหนึ่งเนาะ ก็เลยได้เจอกับทาง A Money ค่ะ ได้รู้รายละเอียดแล้วก็ได้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาบอกกล่าวเพื่อนๆกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ แต่ต้องย้ำก่อนนะว่าสำหรับคนที่มีรายได้ประจำเท่านั้นแค่ ห้าพัน บาท แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมถึงไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือน A Money น่าสนใจตรงไหนรู้ไหมคะ ก็เราจะทราบกันอยู่แล้วว่าสำหรับพนักงานประจำที่เขามีเงินเดือนอะไรเงี้ย ที่สำคัญจะเป็นบัตรกดเงินสดใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสถาบันการเงินที่ไว้ใจได้ แล้วก็ยาก ประมาณหนึ่งเหมือนกันในการขอสินเชื่อค่ะ แต่นี่ได้อัปเดตมาค่ะสำหรับใครที่มีเงินเดือนประจำแค่ ห้าพัน บาท แล้วก็อายุงานแค่เดือนเดียว ก็สามารถสมัครบัตรกดเงินสด A Money ได้แล้วค่ะสำหรับใครที่มีรายได้ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำงานเพิ่งจะได้เดือนเดียวเนี่ย สามารถยื่นกู้ได้เลย สองเท่าของรายได้นะคะ ก็เท่ากับว่าเงินเดือน ห้าพัน บาทได้ หนึ่งหมื่น บาทในบัตรกดเงินสด เราเอามากดแล้วก็สามารถใช้คืนก็จะได้เพิ่มวงเงินไปเรื่อยๆค่ะ นี่สำหรับคนที่เป็นเงินเดือนอ่าประจำ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับคนที่เงินเดือนประจำตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปได้ทั้งหมด ห้า เท่าค่ะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในวงเงินบัตรนะคะ อันนี้สามารถกดใช้ได้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดเอกสารที่ต้องใช้นะคะ อยากจะบอกว่าแอดเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเชียร์ไปที่ A Money นะคะ หนึ่ง ถูกกฎหมายค่ะ สอง ดอกเบี้ยก็ไม่ได้โหด แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็เป็นไปตามที่รัฐกำหนดแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดไม่มีสลิปเงินเดือนใช่ไหม แต่ว่าเรามีงานประจำ เช่นบริษัทหรือว่าหจก.หรือว่าเราเป็นลูกน้องหรืออะไรที่เขาจดทะเบียนหจก.จดทะเบียนบริษัท หรือว่ามีการดำเนินกิจการจริงๆ ก็เพียงแค่ให้เขาทำหนังสือรับรองรายได้มา ห้าพัน บาทเท่านี้แหละ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่จำเป็นต้องรับเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ยื่นกู้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าใช้อะไรถ้าเกิดไม่ได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ อันนี้แอดให้ดูก่อนนะคะว่าสมัคร ห้าพัน บาท อ่า ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คิดอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม การใช้วงเงินแบบลดต้นลดดอก อ่า ชำระคืนขั้นต่ำเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดคง คงค้างนะคะ หรือขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท อันนี้คือรัฐเขากำหนดอยู่แล้วแหละ เป็นไปตามธนาคารแห่งประเทศไทยนะ มีน้อยจ่ายน้อยค่ะ แบ่งเบาภาระรักษาประวัติ มีมากจ่ายมากลดภาระหนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูถัดไปกันเลยค่ะ อ่ามาถึงคุณสมบัตินะคะ วงเงินอยู่ที่วงเงินอนุมัตินะคะ อนุมัติสูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้สำหรับลูกค้าที่มีรายได้เฉลี่ย สามหมื่น บาทขึ้นไป วงเงินอนุมัตินะคะสำหรับลูกค้านะคะ หนึ่งจุดห้า เท่าสำหรับลูกค้าที่มีรายได้เฉลี่ยน้อยกว่า สามหมื่น อย่างที่บอกก็คือขั้นต่ำนั่นแหละนะคะ ก็ทั้งหมดเป็นไปตามที่ธนา ตามที่บริษัทของ A Money เขากำหนดไว้นะ รายละเอียดต่อมาค่ะ ค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนาะไม่เสียค่ะ ค่าธรรมเนียมรายปีก็ไม่เสียนะคะ อันนี้เป็นบัตรกดเงินสดนะ อัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ก็ถ้าไม่ได้ผิดนัดอะไรก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะ แถมเป็นลดต้นลดดอกด้วยนะคะ วันที่เริ่มคิดดอกเบี้ยนะคะ เริ่มคำนวณจากดอกเบี้ยที่เราตั้งแต่วันที่เราเนี่ยได้ทำรายการเบิกถอนเงินนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ รายการเบิกถอนเงินเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ รายละเอียดต่อมาค่ะ คือการผ่อนชำระนะคะ ผ่อนชำระขั้นต่ำได้ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินคงค้างหรือไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนเงื่อนไขการสมัครก็เป็นไปตามพื้นๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็เช่น เงื่อนไขนะคะ ก็มีสัญชาติไทยค่ะ แล้วก็อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีขึ้นไป มีรายได้โอ้ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีนะคะ มีรายได้ประจำตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานหรือที่สามารถติดต่อได้นะคะ มีที่อยู่และที่ทำงานที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ให้บริการ บอกก่อนเลยนะคะว่าบริษัท A Money เนี่ยมีทั่วประเทศเลยค่ะ ส่วนมากจะอยู่ที่ Big C Lotus หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ ที่เซ็นทรัลอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีนะเข้าไปดู ยี่สิบ ปีบริบูรณ์จนไม่ จนถึงนะคะ หกสิบ ปีไม่เกิน หกสิบ ปีนะ นับจากวันที่สมัครค่ะ มาดูเอกสารประกอบการสมัครกันบ้างค่ะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ประจำนะคะ ก็เช่นบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการค่ะ เอกสารแสดงรายได้นะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านมาประกอบด้วยค่ะ อย่างที่สองค่ะสำหรับเงิน รับเงินเดือนโดยผ่านบัญชีธนาคารนะคะ โดยโอนผ่านบัญชีธนาคารก็หนึ่งเลยสลิปเงินเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงที่แสดงเงินเดือนล่าสุด หรือออกไม่เกินสองเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองภาษีนะหักหน้าที่จ่ายทวิห้าสิบนะคะ ปีล่าสุดตัวจริงค่ะหมายเหตุกรณียื่นเอกสารหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะคะทวิห้าสิบเนี่ยให้แนบบัญชีธนาคารที่แสดงเงินเดือนย้อนหลังหกเดือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ แบบที่สองนะคะแอดมินย้ำเลยกาดอกจันโตๆค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะเช่นรับเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเนาะก็ใช้สลิปเงินเดือนนะคะหรือถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนเพราะรับเป็นเงินสดอยู่แล้วหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ ก็ตัวจริงนะใช้หนังสือรับรองตัวจริงค่ะ แล้วก็ออกโดยล่าสุดไม่เกินสองเดือนนะคะหรืออ่า มีอะไรก็ได้หลักฐานแสดงให้เห็นว่าเราทำงานที่นี่จริงๆนะแต่เพียงแค่เขาไม่ได้ไม่ได้โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นเองจะเป็นหนังสือรับรองหรืออะไรยังไงก็ได้ค่ะแนบไปด้วยนะคะแค่เดือนเดียวเนาะแล้วก็ไปยื่นที่สาขาได้เลยค่ะแบบนี้ง่ายๆนะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นรายละเอียดของ A Money นะคะ มีทุกสาขาค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ A Money ก็ได้ค่ะ หรือจะเข้าไปที่ ไลน์ at A Money ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าไปดูที่เขาหลอกลวงเนาะ ไปถึงที่เลยจะดีกว่าค่ะ เขามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้อ่ะแอดมินบอกให้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ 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 นะคะ โทรไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนค่ะ เขาจะได้บอกให้ว่าสะดวกเข้าไปที่สาขาไหน ที่สำคัญที่แอดมินชอบมากก็คือ บางคนเขาไม่ได้รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารเนาะ เขารับเป็นเงินสด เขาก็ยังสามารถกู้ได้เพียงแค่เขามีหนังสือมายืนยันว่าเขาเป็นพนักงานของบริษัทนี้จริงๆ แล้วก็ไม่ได้รับ เงินเดือนไม่ได้ผ่านโอนผ่านธนาคารที่สำคัญใช้แค่เดือนเดียวเองค่ะ ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเงินเดือนไม่ถึง สามหมื่น ค่ะ ก็ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้นะคะ หรือถ้าเกิดเงินเดือนเกิน สามหมื่น ก็ได้ ห้า เท่าของรายได้ไปเลยค่ะ ที่สำคัญถูกกฎหมายด้วยนะคะ นอกจากนี้ใครที่มีรายได้ประจำแต่เงินน้อยก็ใช้สลิปเงินเดือนแค่เดือนเดียวนะ ใช้สลิปเงินเดือนเดือนเดียวนะคะ เพื่อมายืนยันแล้วก็สามารถยื่นกู้ได้เลยค่ะ อนุมัติภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ รับบัตรมาใช้ได้เลย ที่สำคัญนะ จ่ายตรงรับรองได้เครดิตเพิ่มไม่ต้องไปหยิบยืมใครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ มีอะไรสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบให้ฝาก ฝากเพจของแอดมินด้วยค่ะ ชื่อเดียวกับช่องเลย Channel by การนะคะ รวมไปถึงฝากอีกช่องนึง เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะ อ่าอีกช่องหนึ่งคือช่องอีการรีวิว ฝากติดตามกันไว้เยอะๆด้วยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายก็ชีวิตติดทนายเลยค่ะ แฟนเพจชีวิตติดทนายนะ สอบถามปัญหากฎหมายได้ค่ะสำหรับวันนี้แอดมินไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น